อาจ้า
นะครับมา
วันนี้เลยลูกวันนี้
ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมเปรมวรุศนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมบุ๋นนพณัฐครับผมก็
วันนี้เราอยู่ที่งานอะไรครับพี่
วิชี่นะครับผมคอลลาเจน Specialist 16ครับผม
16 เซรั่มใช่ครับก็ถือว่าเป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางวิชชี่ด้วยแล้วเราก็ดีใจมาก่ที่แบบว่าได้มาเปิดตัวในงานนี้ด้วยครับ
ใช่ครับ ใช ใช่ครับผมก็เรียกได้ว่าครบจบทุกปัญหา 16 ประการบนผิวหน้าใช่ครับผม
ใช่ฮะได้ลองใช้ยังฮะ
อ๋อ
เทสมาแล้ว
อ๋อนี่เห็นไหมมีผู้รู้จริงลองใช้เห็นไหม
อันนี้ลองจริง เอา
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
หน้าดูดีขึ้นเลยเนี่ย
โว้ย
นี่
ใช้ด้วยครับผมใช่ฮะ
ใช่ไบรท์ขึ้นมาทันทีฮะเออเห็นไหมล่ะ
ใช่
แล้ววันนี้มีร่วมกิจกรรมกับแฟนกับมีกิจกรรมด้วย
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น fan meet เล็กๆกับทางแฟนคลับครับผมกับทางวิชี่นั่นเองใช่ครับผมก็จะมีร้องเพลงแล้วก็เล่นเกมใช่ครับผมกับแฟนคลับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม เล่นกิจกรรม ครับผมในงาน
ใช่ครับผม
ดูแล
อ่า
ครับผมยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางวิชชี่นะครับผมที่ บอกเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของวิชชี่ไทยแลนด์ที่มาจัดอีเวนต์เปิดตัวใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของวิชชี่ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมก็อย่างที่เราบอกไปนะครับผมครบจบ 16 ประการในขวดเดียวเลยคือถ้าใครเป็นคนขี้เกียจมันบุ่นนะฮะขี้เกียจทานู่นนี่นั่น
ครับ
อ๋อ
ทาแค่ตัวเดียวเลยคือ
เอาอยู่
ครบครับผม
แต่พี่ก็ต้องบอกว่าพี่ไม่ใช่คนขี้เกียจแต่พี่แค่อยากจบเร็วใช่ไหมเราไม่ใช่คนขี้เกียจ
ขี้เกียจครับผมขี้เกียจผมบอกตรงว่าขี้เกียจ
ไม่ อะไรนะครับ ก็ต้องวิชชี่ครับผม
อ่า
ปฏิเสธไม่ได้จริง
ที่ลูกค้าอยู่ไหนนะฮะ
พรีเซนเตอร์ปีหน้าละ
อ่า
outing ล่าสุดก็เป็นปีแรกของผมนะฮะ
outing อ่า
ที่ได้ไปก็สนุกดีฮะได้เจอเพื่อนพี่ๆน้องๆเยอะแยะไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้
ใช่ครับผม เยอะ
ว่าเดิมทีเด็กเยอะแล้วนะฮะร้อยเกือบ200คนอ่ะถ้านับจริงๆอ่ะ
ใช
แล้วรว่มพนักงานหรือทีมงานเข้าไปอีกเป็น400กว่าคน
เออ
อืมเยอะมาก
เราจำชื่อเพื่อนได้ไหม
ไปประเทศใหม่เลย
จำชื่อเพื่อนได้ไหม
<laughs> ประเทศ GMMTV
จำชื่ออ่ะ
จำชื่อนักแสดงครบหรือยัง
อย่าเลยฮะเดี๋ยวเขาจะมองผมอีกแง่หนึ่งเลยถ้าพูดไล่ชื่อกันไป
โอ้โห
ยากเลย
บรรยากาศ
เป็นงานวันสนุกไปบรรยากาศมันสนุกขนาดไหนคะ
สนุกฮะสนุก
เป็นงานรวมคนธรรมดาเอาไว้คนปกติมาไว้ด้วยกันใช่ไหม
ก็เห็นพวกผมอยู่ไหมล่ะ
ธรรมดาปกตินะฮะ
คือ พวกผมจะเป็น introvert กันคือแบบก็ให้เขาโชว์แสดงความสามารถกันไปพวกผมก็อยู่ข้างหลังกันยินดีกับเขาใช่
เดี๋ยวปีหน้าจะจัดเต็มครับผมปีนี้ให้น้องๆเขาโชว์ก่อน
อย่าพูดขนาดนั้น
เดี๋ยวผมจัดเองพี่นั่งดูได้
โอเค
แสดงว่าเราไปสาย support
ก็ดูเอาแล้วกันว่ากล้องกี่ตัวอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวปีหน้า outing เจอเปรมวรุศนะครับผม
digital footprint นะ เออเป็น
จะเป็นโลดแล่น
อืม
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
โนแลนเป็นอะไร
อุบอิบไว้ก่อน
อ๋อ
และแต่ผมจะเป็นโลดแล่นปีหน้า
ปีนี้เราดูเชิงไว้ก่อน
ดูเชิงครับปีแรกไง
ปีแรกไงเราต้องแบบว่าเด็กๆก่อน
เดี๋ยวออกหน้าเกินไปแล้วแบบ
เพราะว่าแฟนคลับเขาก็ถามว่าตอนปาร์ตี้ยังไม่เห็นพวกคุณเล หายไปไหนกัน
คนมันเยอะครับผมมันมองไม่เห็นกันหรอกจริง
อ่าไม่เพราะผม
อ๋อแต่อยู่
จะนั่งกันอยู่โต๊ะหลังๆใช่นั่งกับแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงเขาจะอยู่ข้างหน้ากันแบบไปจอยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ถนัดไม่ถนัดอะไรแบบนั้นครับผมแบบ
แบบเป็นหน่วยสังเกตการณ์อย่างเงี้ย
แต่ปีหน้าเจอผมบนเวทีครับผม
ปกตินั่งสมาธิฮะ
นี่คือเตรียมแล้วใช่ไหม
เตรียมแล้วครับปีหน้า
ไม่เกี่ยวกับผม
จะเจอคู่หรือเจอเดี่ยว
เจอเดี่ยวครับตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวโอ้โหลำบากเขาอีก
เจอเดี่ยว
<laughs> ไม่กล้าบอก
ได้เจอเพื่อน
ผมเลยเองดีกว่า
ได้เจอเพื่อนเพื่อนพี่ๆนักแสดงใน GMM
ครับ
ยังไงบ้างได้
เอาจริงทุกคนแบบ
แต่ละคนแบบ
น่ารักมากนะคืออย่างผมเข้าไปปีแรกและได้ไปปีแรกคือทุกคนแบบช่วยผมละลายพฤติกรรมเลยแบบคือเขาก็เข้ามาคุยว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างซีรีส์จะ on แล้วใช่ไหมแล้วแบบ ถามไถ่ฮะรู้สึกแบบบางคนเราเคยเห็นเขามาก่อนไงแบบเป็นรุ่นใหญ่รุ่นดังไงเขาก็เดินมาหาเรา
รุ่นใหญ่
เป็นรุ่นใหญ่ใช้คำว่ารุ่นใหญ่
ผมใช้คำถูกไหม
อย่างเช่นใครเอ่ย
อย่างเช่น
เอออยากได้ยินชื่อจังเลยลูก
อย่างเช่น
มา
อะไรนะฮะ
อยากได้ยินชื่อจังเลยลูกแล้วรุ่นใหญ่ยังไง
จะใช้คำว่ารุ่นใหญ่เลย
ก็ไม่คงไม่พ้นพี่เตพี่นิวหรอกครับผม
แค่นั้นแหละ
เป็นสองเสาหลักนะฮะของตึกใช่ครับผมแต่แกน่ารักน่ารักมากพี่ออฟพี่กันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่พี่คิดพี่สิงห์อย่างเงี้ยคือเป็นเสาหลักอยู่แล้วน่ารัก คือเราเข้าไปเราก็ไปอยู่กลางๆเป็น tier กลางๆใช่
เจอรับน้องยังเจอรับน้องยัง
มีรับน้องไหมโดนไหมเจอไหม
เออ
ผมว่าผมไปรับน้องเขามากกว่า
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาน่ารักเขาน่ารักกันหมดเลย
อ่ะมาพูดถึงซีรีส์บ้างค่ะเมื่อคืนคิวสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง
อ่าซีรีส์
ปิดกล้องแล้วครับ
ใช่ใช่
เจ็บคอครับผมตอนนี้
ฮะเพราะว่า
ตะโกนเยอะไปหน่อยคิวสุดท้าย
ใช่มันเป็นซีนใหญ่ซีนหนึ่งแบบมีซีนแอคชั่นอย่างเงี้ยแล้วมันต้องใช้พลังเสียง project เสียงอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมมันก็ เจ็บคอแล้วด้วย location ที่มันเป็นอาคารร้างเงี้ยฝุ่นมันเยอะมากแล้วก็ฝนตกอีก
แล้วฝนตก ครับ
ใช่ครับผม
เมื่อวานถ่ายซีนเดียวประมาณแบบ3 ชั่วโมงเกือบ3-4 ชั่วโมงได้ฮะ
ใช่ใช่ครับผมก็เป็น
นักแสดงครบทีมไหมคะเมื่อคืน
อืม
ขาดน้องสองคนครับ
ใช่
เราถ่ายกันมานานไหมเรื่องนี้
7 เดือนครับผม7 เดือนเต็มเต็ม
เป็นยังไงบ้าง
หกน่าจะหกปะ
หกเกือบหกเข้าเจ็ดประมาณนั้นใช่จริงหก
ถ่ายจริงๆถ่ายจริงประมาณ
เพราะว่าเปิดกล้องต้นเดือนมีนาครับผม
ใช่ อืม
เปิดกล้องจริงแล้วก็ยิงยาวมาจนถึงตอนเดือนนี้ฮะ
ใช่ใช่ครับผมแต่
28 คิว
อืม
แต่โปรเจกต์นี้ถือว่ายาวนานเหมือนกันเนาะ
คือตอน
มากครับมาก
นานครับผมนานมาก
กว่าจะถึง วันที่แฟนๆได้ดูจริงๆ
มากครับผม
ใช่โหเขารอซีรีส์เรื่องนี้มา3 ปีอะฮะไม่ใช่แค่เขาผมก็รอใช่มัน บากบั่นครับผมกว่าจะมากว่าจะ
ใช่
on ได้กว่าจะถ่ายเสร็จอะไรเงี้ยเมื่อวานก็ดีใจมากที่แบบในที่สุดก็ปิดกล้องสักที
แล้วพอแฟนๆเขาได้ดูแล้วอ่ะเนี่ยเขาได้ดูกันมา2-3 EP แล้วเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้างเราได้อ่าน feedback แฟนๆไหม
feedback ได้อ่านนะได้เข้าไปใน X แล้วก็ไปอ่าน feedback เห็นแฟนๆที่เขาแบบว่าอ่านนิยายมาก่อนเพราะว่ารีแวมเนี่ยมีตัวนิยายมาก่อนเขาได้อ่านเขาบอกว่าชอบการแบบว่าแบบเอามาเล่าเรื่องในรูปแบบของซีรีส์แบบดูเข้าใจง่ายดูแบบสนุกและอินได้เร็ว
ใช
ส่วนแฟน่ๆใหม่ที่เขาเพิ่งเข้ามาคือเขาก็เข้ามาแบบเห็นแบบแวมไพร์แบบ อ๊องๆอะไรเงี้ เขาก็ชอบ
มีความเป็น
ไม่ที่แบบ
เอาใช่ไหม
แวมไพร์แบบในรูปแบบใหม่
เออ
ที่แตกต่าง
ใหม่เกินนะผมบางทีผมก็
ไม่เกิน
<laughs> ยังงงๆอยู่เหมือนกันคือเขาอยาก คือเขาก็กลัวมันจะเครียดเกินเขาเลยเพิ่ม comedy เข้าไปด้วย
ครับ
ก็จากบุ๋นเปรมมันกลายเป็นเปรมบุ๋นไปแล้วฮะในเรื่องนี้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่
สิ ได้เหรอไม่ได้สิ
ไม่ใช่ฮะ คือก็เป็นแวมไพร์อีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันที่แบบว่าทางเราอยากเสนอแบบอยากให้ผู้ชมได้เสพในรูปแบบนี้
ใช่ แต่มันก็จะมีเนี่ยตัดกันไปครับผมแต่หลังๆมันก็จะเริ่ม part ความเข้มข้นมากขึ้น
เข้มข้นขึ้น ครับ
ใช่ครับผมก็มีคิวบู๊ซีนบู๊อะไรมากขึ้นครับผม
อาทิตย์นี้
อย่างพอซีรีส์ เรา on ตลอดของเปแฟนคลับก็ต้องแบบ support แบบความเมย์
แฟนก็ยังเหนียวแน่น
ใช่แฟนคลับยังแบบ
ตลอดเรา เออ
เอาจริงนะคือผมแบบไม่ได้มีซีรีส์กับพี่บุญมา3 ปีอะแบบ
เออ
อืม
3 ปีมีครั้งผมลองนับดูแล้วตั้งแต่เรื่องแรก แต่ว่าแฟนใช่
เป็นอาถรรพ์นะ
แบบที่เป็นซีรีส์คู่กันนะฮะ
อ่า
เออ
แต่แฟนคลับก็ยังอยู่
ใช
แบบบางคนที่เราเคยเห็นเขาตอน3
่
ปีที่แล้วแล้วเขาหายไปแล้วเขาก็กลับมาใหม่ มีเยอะเลยครับ
ใช่ใช่
รวมถึงแฟนคลับใหม่ๆที่แล้วก็ที่ยังอยู่ด้วย
เหมือน เหมือน first EP คืองานรวมญาตินะคือแบบเอ้าเอาหายไปอย่างเงี้ยแต่เขาก็กลับมาเจอกันก็ดีใจที่ยังนึกถึงบุ๋นเปรมอยู่สำหรับใครที่ยังเหลวไหลอยู่นะฮะผมยัง
มา
แวะไปนู่นแวะไปนี่
เรียก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเร็วไหล
welcome welcome นะครับ welcome come back แล้ว
Welcome back
come back บุ๋นเปรม come back แล้วก็
Welcome back ครับ
welcome ได้ครับผมมาชิมได้หรือใครใหม่ๆก็ลองชิมบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะติดใจนะ
อาทิตย์นี้เข้า EP ที่เท่าไหร่แล้ว
EP ที่ 3 นะพรุ่ง
EP ที่ 3 นะครับผม
อ่ะเป็น spoil
นี้
spoil สักหน่อยเออ
ปอยนี้สิ
ใช่ครับพรุ่งนี้ on air เป็น EP ที่ 3 แล้วครับทาง GMM 25 เวลา
ใช่ครับผม
สองทุ่มครึ่ง EP นี้บอกเลยว่าเริ่มเข้มข้นเริ่มไม่ตลก
อ่า
เริ่มจะหุบยิ้ม
จะเริ่มซีเรียสแล้วใช่ไหม
น่ารักมีความน่ารักน่ารักน่ารักด้วย
อ๋อเหรอ ไปทางเดียวกันเอาทำไมกลัว
ไม่กล้าพูดอะไรเยอะเลยอะ
ไม่คือ
spoil เหรอกลัว spoil เหรอ
เราอ่ะได้มีโอกาสไป react แบบเป็น cut scene สั้นๆแล้วรู้สึกเอ้ย
ครับ
EP นะ EP นี้น่าสนใจ
ครับผม
ใช่ครับผม
ใช่ แล้วมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดำเนินเรื่อง
ใช่ใช่ครับผม
ไงต้องรอติดตาม
ฝากติดตามด้วยครั่บผม
ใช ส่วนหลายๆคนที่เอ๊ะในบางเรื่องคืออย่าเพิ่งเอ๊ะครับผมมันยังมี
ใจเย็นๆก่อน
จะมีฉัน
มันมี hint ของ
ค่อยๆไป
เดี๋ยวจะได้กลับไปดูในแต่ละ
มัน
EP ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
ใช่ครับผม
ใช่
แต่เรามีเพลงด้วย
เพลง
เรามีเพลงด้วย
เรามีเพลงครับผม
ได้ฟังหรือยังครับผม
แล้วครับ
ไหนลองร้องสิครับ
เป็นไงบ้างครับ
สิ
โอ้โห
อ่า
จริงหรอกไม่ฟังหรอก
พูดเถอะลูก
เพลงชื่อลิขิต
ใช่
ลิขิตเขย่า
ลิขิต
ลิขิตลิขิตอันนั้นมันลิควิด
เพลงเรายังไงบ้างครับ
เออเออเออ
ครับเพลงนี้ก็แบบหมายถึงว่าให้ร้องเหรอฮะ
ร้อง
อ๋อหมายถึงว่าอ๋อพูดถึงเรื่องเพลงครับพี่แกงส้มก็เป็น produce ที่แบบว่าแบบ
สักหน่อยแล้วกัน
เขียนเพลงนี้ขึ้นมาแบบเพื่อซีรีส์เรื่องนี้เลยจริงๆเราสองคนก็มีการแบบไกด์แล้วก็คุยกับทีมงานว่าเราอยากตอนที่ผมอ่านบท
ใช่ครับผม
revamp เสร็จผมอยากได้เพลงกลิ่นอายประมาณนี้พี่แกงส้มก็แบบไปจัดการให้เลยครับ
อืม ใช
อ่อกมาเป็นเพลงลิขิต ครับยังไงก็ฝากแบบพี่ๆ
ใช่ครับฝากด้วยนะฮะคนละหนึ่งวิวหนึ่งยอดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้บุ๋นเปรมไปต่อ
โอเคต้องโอ
ครับผมขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ